จากเทปที่แล้วเนี่ยเราพูดไปถึงเรื่องของการเดินจิตนะ สำหรับเทปนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงเรื่องการรู้จักจิตตนเองหมายความว่าอะไร จิตเดิมจิตเดิมที่หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินคำนี้เหมือนกันว่า เรามีจิตเดิมจิตเดิมเป็นยังไงอ่ะตรงนี้ท่านก็คงสงสัยกันเหมือนกันว่าจิตเดิมคืออะไรแต่จะบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเราเองเนี่ยมีจิตจิตของเราที่อยู่ในกายสังขารเราเนี่ยเขาเรียกว่าจิตปัจจุบัน แต่ดั้งแต่เดิมที่เคยปฏิบัติมาแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นจิตเดิมของทุกท่านเนี่ยทุกท่านจะต้องมีก่อนเริ่มต้นเลยทุกท่านจะต้องมีจิตเก่าจิตหนึ่งก่อนจิตนั้นคืออะไรสภาพจิตของทุกท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะของแสง ของแสงของพลังงานต่างๆเพราะฉะนั้นจิตเดิมเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของแสงที่ที่ค่อนข้างจะมีสิ่งเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์เหมือนกับเป็นแสงค่อนข้างจะสว่างเหมือนจิตที่ไม่เอ่อเขาเรียกว่าเป็นจิตบริสุทธิ์ที่ไม่รับรู้อะไรเลย อ่ะเพราะฉะนั้นจิตเดิมนั่นแหละจิตแต่ดั้งแต่เดิมมาเนี่ยเมื่อไม่ได้ผูกกับกายสังขารใดๆเนี่ยจิตนั้นจะเป็นจิตที่ค่อนข้างจะบริสุทธิ์ที่สุดนะเพราะฉะนั้นพอเราได้ถือกำเนิดเกิดมาแล้วจิตต่างๆเมื่อเมื่อกลับเข้ามาอยู่ในกายสังขารหรือว่ามาจากวัฏจักรในการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันจะทำให้จิตนั้นมาจับกับกายสังขารของแต่ละท่านอ่ะเพราะฉะนั้นจะไม่เหมือนกันแต่ละท่านเจอกายสังขารแบบนั้นแบบนี้ตามตามเขาเรียกอะไรตามวัฏจักรผลบุญผลกรรมที่ที่มันบรรจบกันมาจิตปัจจุบันเนี่ยเจอกับกายสังขารของเราเองเนี่ยไม่ว่าจิตจิตเหล่านี้พอมาอยู่ในกายสังขารปัจจุบันเนี่ยมันจะเจอสภาวะต่างๆไม่ว่าจะเป็นกายสังขารตนเองก็ตามหรือไม่ว่าจะเป็นสภาวะต่างๆสิ่งแวดล้อมต่างๆมันทำให้อะไรมันทำให้จิตเราเนี่ยจิตปัจจุบันเราเนี่ยเกิดสภาวะที่เริ่มเริ่มรับรู้จิตต่างๆหรือเริ่มไปผูกมัดตนเองผูกพันตนเองกับสิ่งต่างๆจิตปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถที่จะจำจิตดั้งเดิมได้เพราะมันมีสภาวะอื่นๆมาแทรกอ่ามันก็ทำให้ค่อยๆลืมจิตเก่าไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าจริงๆตรงเนี้ยจิตมนุษย์ทุกคนมีจิตเก่าดั้งเดิมโดยโดยโดยสำคัญอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจิตจิตเก่าดั้งเดิมคือจิตที่บริสุทธิ์นะแล้วก็เป็นเป็นจิตจิตเขาเรียกว่าจิตที่แสงสว่างมากพอสมควรฉะนั้นเราเราถึงได้บอกว่าทำไมถึงจำเป็นที่ต้องมีการ เดินจิตหรือว่ารับรู้จิตตนเองเพื่อให้เกิดสภาวะในการจำจิตเก่าได้นั่นหมายความว่าตนเองเนี่ยเมื่อเมื่อไหร่ที่ตนเองเนี่ยสภาวะร่างกายไม่สมบูรณ์หรือสภาวะร่างกายต้องโรยราไปตามกาลเวลาเนี่ยมันจะทำให้ สังขารเราเนี่ยร่วงโรยแล้วจิตจิตเดิมจิตปัจจุบันเราเนี่ยก็จะหลุดออกจากกายสังขารถ้าจิตปัจจุบันเราเนี่ยไปผูกกับสภาวะอื่นๆหรือไปจำปัจจุบันไปจำสภาวะอื่นๆไปเอาเอาจิตตนเองไปผูกกับสิ่งต่างๆเมื่อเราหลุดออกจากกายสังขารเราแล้วเนี่ยมันทำให้จิตปัจจุบันเราเนี่ยไปเกาะไปแฝงอยู่ตามที่ต่างๆอ่าเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลับไปไม่สมบูรณ์คราวนี้ถึงได้บอกว่าทำไมถึงต้องมีการเดินจิตทำไมถึงต้องมีการเรียกสภาวะจิตเดิมกลับมาเราเราถึงต้องมีการฝึกสมาธิฝึกจิตดั้งเดิมของเราเพื่อให้รับรู้พลังงานแสงที่แท้จริงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะกลับไปสู่จุดที่บริสุทธิ์ของร่างกายกับของของจิตสังขารเราได้เท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยถามว่ามีความสำคัญไหมในเรื่องการเดินจิตเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญและเราอาจจะต้องรับรู้ได้ว่าเมื่อไหร่ที่จิตเราเริ่มสัมผัสได้ถึงความเขาเรียกว่าความปราศจากในสิ่งที่มันเป็นสิ่งแวดล้อมมารบกวนทุกอย่างแล้วเนี่ยเราจะกลับไปสู่จิตดั้งเดิมได้โดยสมบูรณ์เมื่อกายสังขารเราหลุดออกไปปุ๊บจิตเราเนี่ยจะกลับไปสู่สภาวะที่นิ่งที่ปกติได้เหมือนเดิมอันเนี้ยเลยเลยเอามาฝากบอกให้ทุกท่านได้รับทราบว่าอ๋อทำไมนะเราถึงต้องมีการเดินจิตทำไมเราถึงต้องมีการฝึกสมาธิเพื่ออะไรจริงๆแล้วมันเป็นการประคองจิตของเราให้รู้เท่าทันเหตุการณ์หลายๆครั้งที่บางคนเนี่ย ได้รับสภาวะร่างกายแบบนี้แล้วเรารู้รู้สึกว่ามีมีสิ่งต่างๆมามารบกวนจิตใจทำไมหลายท่านรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมตัวเองไม่นิ่งเลยเพราะว่าเราเองไม่ได้กลับไปสู่สภาวะจิตเดิมจิตเดิมคือการปราศจากสิ่งรบกวนทั้งหมดอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการฝึกจิตเนี่ยเราจะเริ่มรับรู้แล้วว่าอ่ะ จิตกายสังขารเรามีการแยกกันโดยสิ้นสิ้นเชิงเป็นแบบไหนเพราะฉะนั้นหลายท่านถ้าเกิดได้ลองที่จะฝึกสมาธิลองฝึกการเดินจิตดูนะอ่ะมันจะสำคัญแล้วก็สัมพันธ์กับชีวิตปัจจุบันได้อย่างไรท่านก็จะทราบด้วยตัวของท่านเองแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าสิ่งสำคัญเลยเนี่ยของจิตที่บริสุทธิ์หรือจิตเก่าจิตดั้งเดิมเนี่ยเมื่อท่านได้กลับไปสู่จุดนั้นได้แล้วและภพภูมิที่ท่านจะไปมันก็จะเป็นลักษณะของภพภูมิที่สูงขึ้นที่ดีขึ้นเท่านั้นเองอ่ะอันนี้เราก็มาเล่าสู่กันฟังถ้าหากใครเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่เหมาะสมสิ่งที่ดีก็ลองนำไปปฏิบัติหรือนำไปฝึกกันดูนะ ขอบคุณมาก